สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Risa mommy stronger นะคะ วันนี้คุณแม่จะทำปลาหมึกย่างนะคะ เพื่อนำไปขายนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราซื้อปลาหมึกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำปลาหมึกไปล้างสัก สองถึงสาม น้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้เกลือค่ะ ล้างปลาหมึกนะคะ เพื่อดับความคาวของปลาหมึกค่ะ เราล้างเกลือเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้แป้งมันค่ะ เพื่อลดระดับความคาวของปลาหมึกลงขึ้นไปอีกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้สารส้มได้เลยค่ะ แช่ทิ้งไว้สัก สองถึงสาม นาทีนะคะ หลังจากที่เราแช่สารส้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำปลาหมึกไปล้างน้ำอีกครั้งค่ะ เพื่อทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำปลาหมึกหั่นเสียบไม้ได้เลยค่ะ ที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วเสียบปลาหมึกก็คือไม่ให้เห็นไม้นะคะ เพื่อที่จะได้สวยงามค่ะ อันนี้เราก็จุ่มซอสนะคะ เตรียมที่จะย่างขายได้เลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าร้านนะคะ เวลาลูกค้าสั่งนะคะ ก็คือย่างได้เลยนะคะ การย่างของพี่จะเป็นการย่างเตาถ่านนะคะ เป็นเตาอั้งโล่ค่ะ เพราะว่าสมัยนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเตาไฟฟ้ากันนะคะ การย่างเตาถ่านเนี่ยก็คือจะมีความพิเศษคือมันจะหอมมากๆเลยค่ะ เป็นการหอมถ่านนิดๆนะคะ แล้วก็ชวนรับประทานมากๆค่ะ ที่ติดตามและรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ